สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อในโจทย์ข้อถัดมานะครับ เมื่อวานได้บอกกันไว้ว่า เดี๋ยวจะลองเอาหนังสือเล่มอื่นนะครับ ที่เป็น problem ท้ายบทเนี่ย เอามาให้ลองทำกันดูนะครับ วันนี้เอาหนังสือของ Songtag นะครับ ก็ต้องให้เครดิตไว้นะครับ หนังสือของ Songtag เล่มนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนกว่าโจทย์ของเซนเกลนะครับ เล่มนี้ยากกว่าเนาะนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าไอ้ basic ที่เราเรียนไปเนี่ยจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ โอเค เขาบอกว่า water at 400 กิโลปาสคาลนะครับ quality ค่า quality มาครับ ตัวนี้ ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าค่า quality เนี่ยคือค่า x มี 25% นะครับ ก็คือมี ในส่วนของตัว vapor เนี่ย 25% อันนี้เราแปลความหมายเชิงกายภาพนะครับ ว่ามันมีที่ไปที่มายังไง แล้วเขาบอกว่า has its pressure raised นะครับ 50 กิโลปาสคาล คำว่า raise ตัวนี้แปลว่าเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่า pressure เนี่ย ถ้าเพิ่มขึ้น 50 กิโลปาสคาลเนี่ย แล้วเขาบอกอีกว่า in constant volume process นะครับ constant volume process นะครับ ก็เราก็ลองเดาเลยมันน่าจะเป็น rigid tank อย่างแน่นอนนะครับ ไม่น่าใช่ตัวกระบอกสูบเนาะนะครับ ต่อมาเขาบอกว่า what is the new quality and temperature นะครับ ก็คือถ้า มันมีการเพิ่มขึ้นของ pressure เนี่ย 50 กิโลปาสคาลนะครับ แปลความหมายตรงนี้เพิ่มขึ้น 50 เพราะฉะนั้น ตัว P1 เนี่ยมันคือ 400 ใช่ไหมครับ 400 กิโลปาสคาล แล้วก็ x1 ก็มีค่าเท่ากับ 0.25 ใช่ไหม เอาเปอร์เซ็นต์ออกไปละ ทีนี้ pressure มีค่าเพิ่มขึ้น 50 มันก็แปลว่า P2 เนี่ย มันก็คือ 450 กิโลปาสคาล แล้วเขาให้หา x2 กับ T2 ว่ามีค่าเท่าไหร่ แต่ทีนี้ เขาบอกว่าให้หา quality ด้วย แสดงว่า ไอตอนที่เพิ่ม pressure มา 50 เนี่ย มันก็ยังเป็น sat อยู่ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิ นะครับ ตัว T หรือว่าตัว T ของเรา temperature ตรงเนี้ย มันก็ต้องเป็น อุณหภูมิ sat ด้วย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิ sat เราก็สามารถที่จะไปเปิดตาราง A-5 ได้นะครับ เพราะว่าตารางของ pressure เนาะ มันก็คือตาราง A-5 นะครับ ก็ไปเปิดได้เลย อันนี้เราวิเคราะห์อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองวาดกราฟให้ดูก่อนนะครับ วาดกราฟแล้วกัน ถ้าวาดกราฟนะครับ เป็นกราฟ T V diagram เดี๋ยวจะเห็นไม่ชัดนะครับย้ายมาฝั่งนี้ TV diagram เรารู้ว่าไอ้เส้นแรกเนี่ยก็คือเส้น pressure คงที่ที่ pressure P1 เท่ากับ 400 กิโลปาสคาล เส้นนี้เรารู้แล้วนะครับ ก็จุดอยู่ประมาณนี้นะครับ volume นะครับ constant ให้ผมให้จุดนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ pressure มันเพิ่มขึ้นก็ขึ้นไปอย่างนี้ นะครับ ก็คือ P2 เนี่ย มีค่าเท่ากับ 400 กิโลปาสคาลนะครับ มันก็อยู่อย่างนี้แหละกระบวนการ ขึ้นไปอย่างนี้ โอเค ตรงนี้นะครับ มันก็คือ T sat นะครับ T sat เพราะว่ามันอยู่ในสถานะของ sat mixture นะครับ เพราะว่ามันยังมีค่า quality อยู่เนาะ แต่วันนี้ง่ายที่สุดเราจะไปหา temperature ก่อนนะครับ เพราะว่าสามารถเปิดตารางแล้วตอบได้เลย เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ ค่า quality นะครับ ว่ามันหาอะไรกันยังไงเนาะนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราไปเปิดตารางกันครับ ที่ ความดัน 450 กิโลปาสคาลเราจะได้ T sat เท่ากับ 147.90 นะครับ ก็เป็นอันต่อไปนะครับ ก็ตอบเลยครับว่า ตัวของ T 2นะครับ ก็จะเท่ากับ T sat at นะครับ pressure เท่ากับ pressure at 450 กิโลปาสคาลแล้วกันนะครับ เท่ากับ 100 เท่าไหร่ผมลืมละ 47 นะครับ จุด90 องศาเซลเซียสนะครับก็ ตอบในส่วนของ temperature ไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ให้หลักการวิเคราะห์ไปสำหรับคนที่อยากไปทำต่อด้วยตัวเองนะครับ เราก็ อย่างแรกนะครับก็คือไปหาก่อนว่า ไอตัวของ volume เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ วิธีการหาทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า step การหา volume นะครับ ในส่วนของ sat mixture มันก็จะมีหลักการก็คือนะครับ นี่คือ V เท่ากับ VF บวก x VFG นะครับ หาได้เสร็จทำไงต่อนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไขคำตอบกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ